ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็เรายังติดค้างในเรื่องภาพพิธีพุทธาเทวาภิเษกของ เหรียญสแตมป์
ใช่ค่ะ
หลักเมืองกระบี่นะครับรุ่นแพ้ไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับพาคุณผู้ชมมารับฟังรับชมกันพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
พระเกจิอาจารย์ทั้งสี่รูปท่านจะนั่งประจำสี่ทิศ ส่วนบนอาสน์สงฆ์นั้นเป็นพระเถรานุเถระนะครับที่อาราธนามาเจริญ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะครับเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเพื่อความเป็นมงคล ในพิธีเททองหล่อพระกริ่งมณฑลปักใต้พระ ชัยวัฒน์และพระปิดตาชนะมารแพ้ไม่เป็นนะครับในวาระฉลองครบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีของการก่อตั้งจังหวัด ครับบูชาพระรัตนตรัย และสมาทานเบญจศีลพร้อมๆกันครับ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโม
ปาณาติปาตา
มาตทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมา
ปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปัตติสิทธิยามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัท
โต อะระหะโต สัมมา เมเตคัมมะอุปปารเมเตคัมมะปรมาตปารเมจตุตาปัญญาปารเมปัญญาอุปปารเมปัญญาปรมาตปารเมปัญญาโตภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตาจัตตาลิปริสยุคาติอัต
ปุริสปุคลาเอ
สะภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอนายโยปาโอนายโย ตัจจตาริสสหัสสเกวิสติสัตสหัสสตินาปะมิเสระสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะ ทะเรนะนามามิหังนมการะนุภาเวนะตวาสัพเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุเส สาธุ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเยสิโตโกสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา
อุปัตตปาติวิชา
อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโภปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิญญาตันติเม ภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาอุตปาทิอาโลโก
อุตปาทิตัง
โขปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติ เม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังอุตปาทิตังทุกขนิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาปันติเมภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเม
นะปิเปริโตจุนตาเตเรนะตังเยวะปนาเปตวานัสสะทนังสัมโพธิตวาจาปาตาตัมมะพุทธสิทานะโสเอเตนะสัญญวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปะยินาเสจาปะทา
ยังกันนะโพโนปวิกานันติรากสกตาตัตระตัตระวินันติเนสยติตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิตังโกปนะ
ภิกขเว
ทุกขนิโรโธอริยสัจจังยายัสสะเยวะตัณหายยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ตังทุกขัง
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุตัม
เมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา
อุปัสสปาติวิชา
อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตัง
โภปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกข
ครับผมเป็นภาพเทวาภิเษกพุทธาภิเษกนะครับพระเจริญพุทธมนต์ นั่งปกคลุมสี่ทิศ
ค่ะ
แล้วก็มีพระเจริญพุทธมนต์สิบห้ารูปนะครับอาจารย์ประสูติไว้ในเต่านะครับก็
ค่ะ ค่ะ ได้ปลุกเสก
เรียกว่าปลุกเสกและอาจารย์เปี่ยมหัตถยานนท์นะครับผมแล้วก็อาจารย์ประจวบบุญเหลือนะครับเป็นสายคารวาสสายเขาอ้อ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับซึ่งอยู่ในหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ
ค่ะ
นะครับผมดังนั้นวัตถุมงคลชุดนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอด และก็แรงจริงๆนะฮะตอนนี้ติดลมบนแล้วนะฮะสำหรับเมืองกระบี่นี่คือหามากนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ถือว่าเป็นเหรียญสแตมป์หลักเมืองกระบี่นะคะ
ครับ ก็ทองคำร้อยสี่สิบเหรียญตอนนี้ไปเจ็ดเจ็ดสิบแปดสิบเหรียญแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนมาก ท่านอาโกอะไรนะฮะสาอาสิบเหรียญเจ็ดเหรียญ
โกโกแก้ว
โกแก้วนะฮะ
ค่ะ ก็คือ
เจ้าของสนามกอล์ฟ
อย่างที่บอกว่าเเขาเรียกว่าไงล่ะกระบี่เนี่ยคือน่ารักอย่างหนึ่งตอนเราไปร่วมงานก็คือจะเห็นความเขาเรียกเหนียวแน่น
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะคะผู้ที่มาร่วมงานก็คือว่ารักใคร่ปองดองกันแล้วก็เหมือนกับว่ามาร่วมด้วยช่วยกันช่วยงานกันเต็มที่แล้วก็ได้เช่าจองวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
นะฮะเขาเรียกว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพเหมาะสำหรับเศรษฐกิจวิกฤตอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อสมัยครั้งห้างดังแถวสยามหนึ่งห้างนะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกจะล้มละลายแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ได้ทำพิธีนะฮะให้ให้โกพองนะฮะมา
ค่ะ
แล้วก็นำเหรียญ
ค่ะ
ปีสามศูนย์นี่ฮะ
ค่ะ
มาทำพิธีฝังไว้กลางห้าง
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ห้างนี้ยังเจริญอยู่แล้วก็
ใช่ค่ะเป็นระยะเวลาหลายสิบปี
พลิกมาเลยนะฮะเขาเรียกว่าพลิกเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วยังณปัจจุบันก็ยังโด่งดังอยู่เป็นที่ใครๆก็ต้องไปนะเป็นที่รู้จักแล้วนอกจากนั้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ นะฮะ ห้างมาบุญครอง
อ่า
นะฮะ
บอกได้เนาะเพราะว่าเขาเขาเขาก็บอกเองว่าว่าฝังนำนำเหรียญไปฝังไว้จริงนะคะแล้วก็
ครับ เขาโด่งดังจริงฮะใช่ นะครับ
ล่าสุดเลยดีกว่ามีข่าวนะคะที่
ครับ
สนามเลสเตอร์ซิตี้เอ๊ะเราจะเข้าฟุตบอลกันบ่อยเกินไปหรือเปล่า
ฮะสนามเลสเตอร์ซิตี้นะฮะก็ไปฝังไว้สี่ทิศ
ค่ะ
แล้วก็
King Power Stadium
ขับแล้วก็ฝังกลาง
ค่ะ
สเตเดียมเลย
ค่ะก็คืออย่างที่บอกไปว่าเป็น
นะฮะ
นำองค์พ่อจตุคามรามเทพแต่ว่ามีการทำพิธีนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้ก็คือต้องตามหลักของเขา
เหรียญองค์พ่อจตุคามรามเทพนะ ใช่ครับ แล้วก็ท่านเจ้าคุณธงชัยท่านไปทำพิธีให้
ใช่ค่ะ
นะครับผมถือว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยเขาแพ้ไม่เป็นจริงๆ
ใช่ค่ะ
ขอได้ไหว้รับนะฮะดังนั้นท่านผู้ชมที่เช่าวัตถุมงคลไปแล้วต้องขอท่านทุกวัน
ใช่ค่ะ
นะครับเหมือนเราคุยกับพ่อเราเหมือนเราคุยกับ
ค่ะ
เหมือนคุยกันอย่างนี้นะครับ
ลองอธิษฐานท่องท่องคาถานะคะแล้วก็เรียกเรียกองค์พ่อก็คือเหมือนกับว่าสนทนาคุยกับท่าน
ครับผม นะฮะ ใช่ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็ลองขอ
ครับ
ในสิ่งที่เป็นไปได้
เอามาพูดถึงรายละเอียดเหรียญนะครับผมนะฮะเหรียญทองคำก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ นะคะ เนื้อทองคำนะคะบูชาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ
ครับ
เนื้อเงินเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับผม
นะคะเนื้อเงินเนี่ยเขาจะมีเป็นเงินลงยาด้วยเงินลงยานะคะประกอบไปด้วยกันทั้งหมดสามเหรียญนะคะพี่ไหนกำลังงงนะคะไม่มีตัวอย่างให้ชมนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ก็คือว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังเราไปคร่าวๆก่อน
ครับ
เนื้อเงินเนี่ยจะเป็นเงินลงยาทั้งหมดมีสามสีนะคะได้รับสามเหรียญเนี่ยบูชาในราคา
ครับ
หกพัน บาท
ครับผม
ท่านที่เช่าบูชาเนื้อเงินลงยานะคะจะได้รับเหรียญเนื้อทองแดงนำฤกษ์จำนวนห้าเหรียญด้วย นะคะ นอกจากนั้นยังมีเป็นเนื้อนวะโลหะนะคะ บูชาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท
ครับผม
นะคะ เนื้อทองแดง สองร้อย บาทแล้วก็เนื้อทองฝาบาท
ครับ
สองร้อย บาทเช่นกัน
ใช่ครับ
นะคะ ส่วนรายละเอียดรูปหรือว่า เอ่อ เหรียญองค์จริงเราจะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน
ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังจะกะไม่เปิดจอให้คุณผู้ชม
ใช่ครับ
แต่ว่าทางกระบี่นี่เขามาแรงมากเดี๋ยวคุณผู้ชมจะพลาดโอกาส
แรงแรงครับ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสครับ
ใช่ เพราะว่าตอนแรกอยากบอกพี่กบว่าสักสักเดือนหน้า แต่ว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่ทัน
ครับ
เพราะว่าเดือนหน้าเขาจะมีพิธีพุทธาภิเษกอีกหนึ่งวาระนะคะวันที่ยี่สิบหก
ครับผม
มิถุนา แล้วก็รับวัตถุมงคลหลังจากปลุกเสกได้เลยค่ะ
ครับวัตถุมงคลมีโค้ดและหมายเลขกำกับนะครับคุณผู้ชมสบายใจได้แล้วก็วัตถุประสงค์ชัดเจนมาร่วมบูรณะหลักเมืองนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์เข้าไปร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดควรสบาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับประธานจะสร้างท่านพินิจบุญเลิศ
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเมืองกระบี่
ค่ะ
นะครับผมนะถือว่าชัดเจน
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ได้ลอยลอยมา
ศูนย์แปดเจ็ด จ้ะ ศูนย์แปดเจ็ด หกแปดหก สี่เก้าเก้าเก้า นะคะโทรมาสั่งจองสอบถามรายละเอียดไว้ก่อน
ครับผม
ก่อนที่จะพลาดโอกาสค่ะ
ครับวาระที่สองจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับปลุกเสกที่วัดบัลลังก์หลวงพ่อคูณเพราะจะได้นำเหรียญน้ำเลิศนี่ไปแจกในวันเกิดท่านด้วย
ค่ะ อืมค่ะก็ถือว่าเป็นวาระเสริมอีกวาระหนึ่งอ่า
นะครับนะฮะ ฮะวาระที่สองนะฮะวาระที่สามวาระใหญ่เลยที่กระบี่วันที่ยี่สิบหก
ใช่ค่ะเดือนหน้า
ครับเดือนหน้านะครับนะฮะเดี๋ยวขอพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ